ผีกับเทพ แทบว่าจะอยู่ในแรงเดียวกัน
เออมันมันสุดอะสุดอันกันละอ่า
เออจะ สาเหตุที่ผมบอกว่าผีกับเทพอยู่แรงเดียวกัน
อ่า
ณ ปัจจุบันนะ ผมต้องใช้คำว่าณ ปัจจุบันในสายตาทัศนคติของคนไทยนะ
น่ะ อ่า
ส่วนใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคนส่วนน้อยที่เขาพอรู้เขาก็จะแยกแรงออกได้ออก แต่คนส่วนใหญ่จะแยกแรงไม่ออกว่า
อ่า
เทพว่าเทพกับผีมันแรงต่างกันเยอะ แต่เพราะว่าปัจจุบันนะ
อ่า
การสับสนของศาสนาผีมันมีเยอะ สังเกตได้ว่า ร่างทรงหรือชาแมนเนี่ยอัญเชิญเทพได้ด้วย
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
อ่าอัญเชิญได้
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ร่างทรงจะอัญเชิญเทพ
อ่า
เพราะว่ามันถูกสร้างมาเพื่ออัญเชิญผีบรรพบุรุษเป็นหลักก่อน
อ่าใช่
และมันค่อยๆวิวัฒนาการ
อ่าเป็นลงแถวเทพอะ
เพราะ
จะจะขออ้วนนะพี่ในขอคันกัน แต่แม่ง พูดหยาบๆนะพี่แบบ ลงเทพแต่อู้ภาษาไทยอ่ะทั้งที่จะไปต้นกำเนิดมันมาจากอินเดียกูละงงเลยฮะ
นะฮะ เพราะว่าหลังๆเนี่ย ด้วยความไม่รู้ทางด้านประวัติศาสตร์หรือด้วยความไม่รู้ทางด้านพื้นของศาสนา โคจะคิดไปเองว่าตัวเองสามารถลงองค์นั้นได้องค์นี้ได้ ตามศาสนาพราหมณ์นะครับ ผมต้องบอกว่าศาสนาพราหมณ์กำเนิดจากพระพรหมเทพทุกองค์เกิดจากพระพรหมก่อน ก่อนที่จะแตกมาเป็นศาสนาฮินดูในภายหลัง เมื่อทุกคนเกิดและตายไปจะต้องไปรวมกับพรหม
อ่า
ฉะนั้นเมื่อรวมกับพรหมแล้วจะไม่สามารถกลับมา เอ่อเข้าสิงร่างทรงใครได้
ในในความเป็นจริงอ่ะ มันน่าจะออกแบบมาเป็นในลักษณะเนี้ยที่ที่เราคิดคือ ติดรูปไว้เพียงแต่บูชา
เออเออ
ถ้าเราอยากจะเจอเราต้อง บำเพ็ญตนเพื่อเข้าไป หาไปไปเข้าใจอารมณ์มอตีเหมือนพวกพราหมณ์อ่ะไปดูสิล่ะ ภาวนายกแขนยกขาคือ คือภาวนาเผื่อคือไปถึง องค์องค์เทพอ่ะแต่แต่ของเรากลับกัน กูแม่งห้องเทพมันลงกูเลย
นะ ฉะนั้น จึงมีเฉพาะศาสนาไทยเท่านั้นที่สามารถอัญเชิญเทพลงได้ เพราะว่าศาสนาไทยเรามีพื้นฐานมาจากศาสนาผีมาก่อน เราสามารถอัญเชิญผีได้ทุกตน ฉะนั้นเราก็อนุมานไปว่า เราสามารถอัญเชิญเทพลงมาได้ แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เทพกับพระพุทธเจ้านะอัญเชิญลงมาไม่ได้
พี่เทพนี่ผมบอกผมผมต้องมีผมต้องบอกกันว่าผมบอกฮู้นะ แต่ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยบ่มีทางหนึ่งร้อยล้านล้านเปอร์เซ็นต์กันเลย คือดับสู่นิพพานแบบกลับมายุ่งเกี่ยวเนี่ยโอ้โหมันมันจะนิพพานเนี่ยเป็นปรินิพพานด้วยนะนิพพานนี่เป็นของพระอรหันต์เนาะ แต่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกเนี่ยเป็นปรินิพพานก็คือบ่มีทางที่จะลงแม้ แม้แต่ยาเนี่ยเผลอๆผมว่ายังจะแบบมายุ่งคือตัดแล้วทุกอย่างแบบนี้แล้วสู่ความว่างเปล่าอ่ะ
นี่คือ ความสับสนวุ่นวาย
อ่า
ของศาสนาไทยๆบ้านเราที่มันเจือศาสนาผีเข้าไปเยอะ
มันเยอะเกินไป
ต้องบอกว่าบ้านเราคือศาสนาไทย
อืม
ไม่ใช่ศาสนาพุทธ
แต่
เพียวๆคือศาสนาไทย
แต่แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าผีเนี่ย มันมันไม่ได้เป็นศาสนา มันเป็นเพียงแต่ลัทธิ ลัทธิหนึ่งนะเพราะการที่ผมเคยได้ฮู้มาคือ
อ่า
ต้องมีสามอย่างเป็นศาสนาเนาะ
อ่ะ
หนึ่งศาสดา
อืม
สองจะต้องมีเหมือนพระธรรมอ่ะหรือว่าคำมีอ่าคำสอนสามไอไอไอผู้เหมือนพระสงฆ์นี่เขามีเนาะลูกศิษย์เนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลยแต่ไอผู้ผีหลายๆเนี่ยมันมาจากคนละที่มันเลยเหมือนมีศาสดาไง
คำสอน เออเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงให้ที่ชาวพุทธอีกทีนะครับ
อ่ะ
นี่มันเป็นนิยามของคำว่าศาสนาในความหมายเดิม พี่ต้องใช้ว่าพี่ใช้คำว่า
ความหมายเดิม
ความหมายเดิม
เนาะ
ศาสนาผี ก็เหมือนกัน
อ่า อ่าศาสดาคือ
ศาสนาคือผีบรรพบุรุษของของแต่ละที่
คือของใครของมันเลย
ได้
อ๋อคือเก้าแล้วเนาะถ้าเป็นนี่ก็เป็นผีแม่ก็สุมานะพระเนี่ยก็คือเป็นผีผ้าขาวเนาะเป็นผีตนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านท่าน
คำ
นั่นคือศาสนา
คำสอนคือจารีต
จารีตประเพณี
อย่างเช่นว่า อ่าวันพุธห้ามตัดผม
มันพูดแทนตะผม
หรือว่า เวลาเราตัดไม้จะวางเสาบ้านห้ามเอาไม้กับหัวลง
คึด
เออ
อ่านั่นคือเป็นกรรมคึด
เออเออใช่ใช่ ถ้าเกิดคนเมืองเขามาขึ้น
อ่านี่เป็นกรรมคึด
ใช่
แต่มีตำรานะครับคำคึดทุกคำมีตำรา
นั่น นั่นคือจารีต
อืม
คำสอนของมันผ่านคำว่าจารีต
อ๋อ
ผู้เผยแพร่ก็คือชาแมนนี่แหละคือ
ผู้ไปแพร่เออนี่นี่ได้อยู่ถ้าเนี่ย
ร่างทรง นั่นคือ ถ้าเกิดมองกันตามเนี่ยนะครับ ผีถือเป็นศาสนาเพราะว่าครบองค์สามเหมือนกัน
เพราะว่าไอ้ร่างทรงบางคนเนี่ยเขาศึกษาเรื่องตำราหมู่เนี่ยอย่างจริงจัง
อ่า
มันก็เลยว่าคือคุดวันจันทร์ห้ามตานอย่างวันอังคารห้ามตานอย่างนี้เป็นกำคึดนะ ยังเสาบ้านยังแปลงบ้านหลังห้ามเอาบ้านหลายหลังมารวมเป็นหลังเดียวคือคึดหรือว่าห้ามเอา
อ่า
ไม้นี่มาแปลงห้ามเอาคือเป็นกำเป็นกำคึดเนาะ
ได้
อันเนี้ยเขาไปว่ากันกับผู้รู้ทำกับด้วย
ที่คนมองว่าผีไม่เป็นศาสนาเพราะว่ามันขาดสิ่งนี้แหละขาดคำสอนเพราะว่า
ขาดคำสอน
มันไม่มีการจดบันทึก อย่า
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นมุมมองนะ
อ่า
ต้องบอกว่านี่เป็นมุมมอง
เพราะว่ามันไม่มีการจดบันทึกที่เป็นตำรับตำรามันไม่มีคัมภีร์เป็นคำสอนอ่ะคนก็เลยมองคำศาสนาผีเนี่ยมันมันเป็นเพียงแค่ลัทธิที่จริง
ใช่ จารีตของบ้านไหนจารีตของบ้านนั้น
ใช่ เพราะว่า ไอไอคำสอนหรือจารีตพวกเนี้ย มันมันไม่มี standard ของคำสอนที่
ชัดเจน
ชัดเจน มันไม่เหมือนอย่างพระไตรปิฎกไม่เหมือนอย่างไบเบิลไม่เหมือนอย่างกุรอานเออ
อ่าที่ที่บอกมาว่าคืออาจจะบ่เหมือนกันในบางส่วนแต่แต่มันจะมีความใกล้เคียงกันมากไงแต่แต่อย่างที่สองที่ผมคาใจคือ
เออ
บางคนเนี่ยลงทรงผี
อืม
แต่บอกว่าผีเนี่ยคือเทพ
อืม
ด้วยวิวัฒนาการตามกาลเวลาลงมากี่เจนผมก็มั่ว
อ่ะ
แทนตัวเก่าว่าเป็นเทพไง
อ่า
มันจะผีละกูเป็นเทพละกู up level ละ อันเนี้ยมันเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ผมอะอยากจะกลับไปถาม ถามเขาว่า ไอ้ความเป็นผีเนี่ยมัน up level ได้ตัวเองอะ
ได้
up จากจากจากผีเนี่ยคือเป็นเทพแล้วนะ
ได้
อ่ะผมผมทอมมองเลยว่ามัน up ยังไง
อ่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวผมจะพูด เอ่อตอบปัญหาชาวตรงนี้แล้วขอตัดไปอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอตอบนี่ก่อน
อ่า
การที่ผีอัพขึ้นเป็นเทพน่ะ
เออ
อันเนี้ยทำได้
ทำได้
มันมีเคยทำมาแล้วและประสบความสำเร็จมาแล้ว
เช่น อ่าต้องว่าเช่น
ยกตัวอย่าง
อ่า
ที่เราเห็นได้ชัดเจนที่สุด
คือ
คนธรรมดายกขึ้นเป็นเทพ
สมุติเทพ
อ่ะนั่นคือการยกในฐานะคนเป็น มันมีการยกในสถานะในสถานะคนตายด้วย
อ่า
เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังดีชัดเจน
อ่า
คนธรรมดาตายไปแล้วสามารถเลื่อนเลเวลได้
อ่า
เริ่มแรก
คือ
ต้องเป็นคนที่มีอ่ามี power ก่อน
อ่า
ต้องอาจจะสร้างวีรกรรมหรือสร้างผลงานอะไร
คุณความดีไว้เยอะ
เออ
อ่า
ตายไปแล้วคนนับถือ
อ่า
สิ่งแรกที่สิ่งแรกที่จะสร้างให้คือศาล
ศาล
ก็จะเป็นผีมีศาล
ผีวิสารอ่าถูกต้อง
ใช่
อ่า ผีวิสาร
นี่คืออันดับแรกครับ ผีต้องหาศาลให้ได้ก่อน
ถ้าผีวิสารนี่หมดสิ้นเลย เป็นผีบดีเลย
ใช่จะต้องหาที่สิงสถิตให้ได้ก่อน
ใช่ ผีตรงผมผมกล้าอู้แต่ปากว่า ถ้ามันนับร่างทรงที่ลงคนตายนะครับ ร่างทรงทุกคนอ่ะเป็นผีมิสารหมดนะ
ใช่
อ่า
เพราะว่าการที่มีศาลคือการมีคนนับถือ
อ่า อ่า
นี่คือพื้นฐานเลยนะการที่มีศาลคือมีคนนับถือเมื่อมีคนนับถือจำนวนเยอะขึ้น
อ่า
จากผีธรรมดาก็จะเลื่อนระดับเป็นเจ้าพ่อ
ผีว่าเจ้าพ่อเจ้าพ่อก็คือผี
ใช่เจ้าพ่อคือผีธรรมดาที่เลื่อนระดับขึ้น
นี่เรื่องเริ่มขึ้นเลยนะ
ใช่
ปัญหาอันนี้ผมผมผมอันนี้ผมขอพูดเถียงกันไปเถียงกันมา ผมเห็นอะเอาแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ว่าเขาเนี่ย ถ้าไปดูในงาน งานงานไหว้ผีหรือซ่อนผีของบ้านเราเนี่ย ทุกคนเขาจะฮ้องว่าเจ้าป่อเจ้าปูหมดอะ
ถ้าเกิดชาวพูดอย่างนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างชัดเจนคือผีพุ่มพวง
ผีพุ่มพวง อ่าพุ่มพวงดวงจันทร์นี่
ตอนนี้ยังเป็นผีสามัญชนคนธรรมดาอยู่ใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่
เพราะแต่อีกต่อไปผีพุ่มพวงจะยกขึ้นเป็นเจ้าแม่พุ่มพวง
อ๋อ เพราะว่าเกิดการเวลาถ้าผมคนก็เริ่มหายตายจากไปละ
คนก็เริ่มศรัทธาขึ้นพอเริ่มศรัทธาขึ้น
เออ
คนไปไปไหว้วานขอมากขึ้น
ได้ได้มากขึ้น
ใช่
ถูกหวยบ่อยขึ้น
ใช่
เออ
ใช่เหมือนเหมือนนางนาค ยกขึ้นมาเป็นย่านาค
นั่งนั่ง ย่านาคเอ่อย่านาคเพราะว่าแกงไง
เออ ใช่ ย่านาคก็จะยกขึ้นไปเป็นเนี่ย อีกหน่อยก็จะเป็นเจ้าแม่นาค
เจ้าแม่นาค
<laughs> เออใช่นี่แหละคือจากผีคนธรรมดาขยับแรงขึ้นมาเป็น เป็นเป็นเป็นเจ้าหรือเจ้าพ่อก่อน
อ่าจะพอต่อต่อ
เพราะว่าถูกยกขึ้นโดยคน
คนน่ะศรัทธามากขึ้นคำเรียกก็เปลี่ยนไปอ่า
ใช่
จากห้อง สุมานะครับสมมติว่าห้องอีนาคอีนาคเนาะในสมัยนั้นห้องเนาะ
เออ
ก็เปลี่ยนไปเป็น ไอศาลย่านาคเนาะพอเวลามันผ่านมาหลายเป็นขวดเขาเวลาย่านาคย่านาคพอผ่านไปแหมสักห้าสิบปีไปเนาะ ก็ต้องเป็น เจ้าแม่นาค เนาะ
นี่แหละ
เจ้าแม่นาคพอผ่านเจ้าแม่นาคไปแหมจะเป็น
ก็จะเป็น ขึ้นสู่ยกระดับไปอีกขั้นหนึ่ง
คือเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทพเลย
ยัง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 พี่พี่พี่ขอไล่แรงกันวะ
ยัง อะไรแรกกันเหรอ
อ่าเริ่มจากคนธรรมดาคนนับถือเข้าก็จะยกให้เป็นเจ้าก็จะกลายเป็นผีเจ้านาย
อ่า อ่าอ่าโอเคโอเคอ่านี่นี่ไล่ตามปีก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมาฟังของผมอ่าต่อ
อ่า อ่าอ่า เพราะว่ายกเป็นเจ้านายสุดท้ายก็ยกเป็นเทพ
อ่า เอาสุดท้ายยกไปเทพยกยังไงจากเจ้านายไปหาเทพเนี่ย
คือฐานมวลชนคนเยอะขึ้น และถูกยกขึ้นโดยคนที่มีระดับฐานะทางสังคมที่สูงขึ้นไป ยกตัวอย่างชัดเจนครับ
อ่า
กวนอู
ก็รู้เป็นเรื่องแต่งเหมือนกันกะ
กวนอูเป็นเรื่องจริงผสมเรื่องแต่ง
อ๋อจริงเจ็ดเทสสาม
แต่กวนอูน่ะเริ่มแรกเดิมทีเป็นคนธรรมดา ใช่ไหมล่ะ แล้วยกขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อ แล้วยกขึ้นมาเป็นเทพและมาเป็นเทพเจ้า
อ่าอันนี้เป็นของทางจีน
เราได้รับอิทธิพลนี้มาจากจีน
อ่า
ในเรื่องการขยับแรงผมเลยยกเรื่องของกวนอูเพราะว่ากวนอูเริ่มเป็นคนธรรมดา
อ่า
และ บุญญาบารมีส่งเสริมขึ้นส่งเสริมขึ้น
ก่อนอูคนคงเบ้งเหล่าปีแห่งจงเจียน
จนชุด อ่าเฉพาะกวนอูคนอื่นไม่นับเพราะว่ากวนอูเห็นได้ชัดเจนที่สุด
อ่า อ่า
สาเหตุที่ยกขึ้นเป็นเทพในสมัยราชวงศ์หมิง
อ่า
เพราะว่าตอนนั้น ราชวงศ์หมิงเป็นพวกแมนจูเข้ามาปกครองชนชาติฮั่น
อืม
ชนชาติฮั่นมีเทพ ทรงความยุติธรรมอยู่
อืม
ชื่อ งักฮุย
งักหุย
ใช่งักฮุยเป็นเทพกตัญญูเป็นเทพที่คงความยุติธรรมของณตอนนั้น
อ่า
ซึ่งว่างักฮุยน่ะ เกลียดคนนอกด่าน
อ่า
อ่าแต่ว่ากวนอูนั้นไม่ได้เกลียดคนนอกด่าน
อ่า
ฉะนั้นเมื่อพวกชิงเข้ามาปกครอง
อืม
ฉะนั้น ปลดงักหุยออก
อ่าปนงักหุยออก
แล้วตั้งกวนอูขึ้นมาแทน
เทปใหม่ขึ้นมาแทน
เพื่อที่จะได้ ลดความคอนทราสต์กันระหว่างพวก ชิงที่มาปกครอง กับพวกฮั่นที่ที่ถูกปกครอง
อ่า
ฉะนั้น กวนอูก็เลยถูกขยับฐานะโดยราชวงศ์ชิงขึ้นมา
ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นมา
ฉะนั้นการยกเป็นเทพนี่คือมันยกระดับนครรัฐหรือรัฐอาณาจักรใหญ่ๆขึ้นมา
อ่า
ฉะนั้นนี่คือฐานมวลชนที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ
อันนี้คือการไต่แรกเนาะไต่ลำดับ
โอเคชาวพี่พูดเดี๋ยวจะได้สรุปอ่ะ
อ่ะ แล้วของผมเนี่ยสำหรับผมนะผมผมโอ้ของผีบ้านเราอัน
อ่า
แต่ผีบ้านเราเนี่ยผมว่า มันก็คือหนึ่ง จะเป็นผี ผู้หญิงเนี่ย
อ่า
อ่ามาจากที่ไหนมั่ว สองคือ เป็นผีที่อื่นมาลงเป็นเจ้าป่อมาละ อ่าเป็นเจ้าเป็นยังไงปันฟ้าแต่สุดท้าย มันขึ้นไปมันได้
อืม
เพราะว่า สำหรับผมนะ
อ่า
มันถูกกีดทางด้วยเทปของทางพราหมณ์
อ่าอ่า
มากดทับคือมันเหมือนกับว่ามันล็อกอยู่ระบบไว้แล้วว่า
อ่า
มีแค่นี้บัสามจะบัสามารถจะมีเพิ่มได้ละ
อ่า
แล้วอันเนี้ยคือผีก็อยู่ในในโซนของผีจะง่ายแค่ไหนอ่ะก็อยู่ไว้ ดูอย่าง อันนี้สมมติว่าเจ้าปอทิพจ้างเนาะบางคนเป็นว่าเป็นเทพละ
อ่า
แต่ยังยังยังผมมองก็คือคนที่ตายไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นผี
อืม
ในในมุมมองผมนะจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยผมบ่ฮู้แต่ผมมองเป็นผีแต่เป็นผีที่ใหญ่
อืม
ลำปางเพราะว่าตอนมีชีวิตอะ สามารถกู้บ้านกู้เมืองเป็นผีใหญ่ในบ้านเราเนี่ยเนี่ยในความคิดของผมคืออย่างเจ้าพ่อทิพย์จ้าเนี่ยจะไปเป็นเทพเนี่ยโอ้โห มันมันมันคอยอย่างเพราะมันมันได้ไปสู้รบถึงระดับประเทศไง
อ่า ตอนนี้เจ้าพ่อช้างยังยังเป็นผีเจ้าอยู่
อ่าเป็นผีเจ้าอยู่เป็นผีเจ้านายเลย
โอเคครับเอออ่าอ่าอ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องผีกันต่อ
ครับ
เพื่อให้มันง่ายเนาะผมก็จะได้มีหลายคลิปเอาไว้คุยกันเรื่องเอาไว้ตัดเพื่อให้ลงนะ
อ่ะ <laughs> คือแบบโอ้แบบโอ้แบบคลายเครียดอ่ะอย่าไปเจอ
โอเคครับเออก่อนอื่นต้องบอกกันนะนี่มันเป็นบทสนทนาส่วนตัวระหว่างผมกับน้องนะครับหากว่าผิดถูกยังไงก็ขอสุมาอภัยไว้ด้วยนะที่นี้ครับ
ครับ ครับแล้วบ่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ทั้งเทพหรือผีบรรพบุรุษของใครแต่เป็นเพียงความคิดที่มาแลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ เออ ใช่ใช่
แต่ว่าเดี๋ยว อี พี ต่อไปเนี่ยผมกับพี่อ่ะจะพากันไปสัมภาษณ์เรื่องเนี่ยแบบจริงจังกับ ผู้ที่มีความรู้ ด้านสายนี้เลย
ส่วนว่าใครมีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงหรือว่ามีความคิดแตกต่างกันยังไงก็เอาเข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับเพราะว่าของผมก็ไม่ได้ถือว่าความคิดของผมทุกเสมอนะ
ก็ไม่ได้ทูครับก็เลยมาแลกเปลี่ยนกัน
เพราะว่า เออ เราเพียงแค่มาแลกเปลี่ยนความรู้มาแลกคุยปรึกษากันเรื่องของเรื่องผีแค่นี้เอง โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ครับ ไว้ซะฮ่าลาแล้วครับผม